โกช้อปปิ้งสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะทำให้คุณลืมการเข้าคอร์สโบท็อกราคาแพงๆไปเลย ให้คุณประโยชน์มากกว่าการฉีดยา ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาใหม่ล่าสุดจากโกช้อปปิ้งกระตุ้นเซลล์ผิวรากลึกจากภายในสู่ภายนอก ให้คุณสวยกระชากวัย จนอายุวิ่งตามไม่ทัน สวยโดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอ ฟลอริน่ามั่นใจ สดใส เต่งตึง กระชับทุกสัดส่วน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีส่วนผสมของสมุนไพรนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นซองปักกี้ ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงเลือด ขับปัสสาวะ ช่วยอาการประจำเดือนมาไม่ปกติ ตกขาวมีกลิ่น ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดในร่างกายได้ดี จึงช่วยให้มดลูกเข้าอู่ไม่หย่อนยาน พริกไทยดำ ช่วยกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร ลดน้ำตาลในเลือด มีฤทธิ์แก้ปวดท้องจากประจำเดือนมาไม่ปกติ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด บรอกโคลี สารสกัดจากบรอกโคลีที่นำมาใช้ในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม มีสรรพคุณป้องกันเนื้องอกมะเร็งได้ บรอกโคลีช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ ซึ่งสามารถลดโอกาสเสี่ยงของโรคช็อกโกแลตซีสต์ อบเชยเทศ มีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในร่างกาย ทำให้รู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา ตั้งถังเช่า มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ และการเสื่อมของเซลล์ร่างกาย รักษาอาการอ่อนเพลีย หรือเมื่อยล้าจากการทำงาน ทำให้นอนหลับง่าย บำรุงสมอง แปะเจีย มีฤทธิ์ป้องกันการแข็งตัวของเลือด ต้านการอักเสบ ช่วยยับยั้งการหดตัวเกร็งตัวของมดลูก ทำให้ไม่รู้สึกปวดท้องเวลามีประจำเดือน ป้องกันการไหลย้อนกลับของประจำเดือน ขจัดลิ่มเลือดที่อุดตันช่องคลอด สูตรเฉพาะของฟลอริน่าที่ดูแลคุณทั้งตัวจนถึงจุดซ่อนเร้น เพิ่มขนาดทรวงอกให้อกอิ่ม โดดเด่นจนสะดุดสายตา ลดไขมันที่สะสมตามพุง ต้นแขน ต้นขา ให้หุ่นเอ็กซ์เซ็กซี่มีส่วนเว้าโค้ง กระชับช่องคลอด ดูแลจุดซ่อนเร้นไม่ให้เหี่ยวย่น คล้ำ ดำ ไร้กลิ่น ไร้ตกขาว หยุดอายุผิวอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ใช่แค่ขาว แต่ยังเพิ่มความกระจ่างใสอมชมพู ดูดีมีออร่า ลดอาการขาดฮอร์โมนเพศของคนวัยทอง ลดอาการปวดประจำเดือน หนึ่งกล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท พิเศษวันนี้ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูล รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลต่อวัน ก่อนอาหารเช้าและอาหารเย็น สนใจฟลอริน่าโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า เก้า แปด หก แปด หก ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า เก้า แปด หก แปด หก ฟลอริน่าตอบโจทย์ทุกปัญหาของคุณผู้หญิง